สวัสดีเกียร์บือแม่สันทราย สวัสดียามแลงพ่อแม่พี่น้อง นี่อยู่กับผมอยู่ไอ้แซ่ให้เกษตรอินทรีย์แล้วครับ สิมาติดตามพี่น้อง มาติดตามต้นสมุนไพรที่ปลูกไว้ตอนเดือนมิถุนาครับ ช่วงฝนตกนั่น ว่ามันสิงามไปฮอดใดแล้ว อันนี้บ่อปลาเด้อพี่น้อง ตามผมมา ผมจะพาไปเบิ่งครับ มะพร้าว 5 เดือน บ่มีปุ๋ยบ่ มะพร้าว 5 เดือน นี่ครับ ต้นสมุนไพร ก้านแดงจากสมุทรปราการ รุ่นเดียวกันก็ใหญ่กว่าเรานะครับ มะพร้าว ดินบ่งาม บ่ได้ทันได้ใส่ปุ๋ย ก้านแดงสมุทรปราการครับ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดหยังครับ เพลี้ยก็สิลงแล้วมั้งนี่ ยิกไม่โง่แล้ว อันนี้ก็ได้เก็บใบให้คนเฒ่าแถวๆ นี้แล้วครับ นี่เลาะใบ ใบแก่ๆ สิ เราว่าสิเลาะออกไปอยู่ครับนี่ ให้เพิ่นต้ม ผู้เฒ่าแถวนี้เพิ่นมาขอยา มันเจ็บแข้งเจ็บขา แถวนี้มันปลูกประมาณ 10 ต้นครับ สิรอดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้นครับ ฝั่งหิมหน่วยซิมนี่ 10 ต้น ฝั่งพุ้นอีก 10 ต้นครับ ฝั่งพุ้นมันคนละรุ่นครับ เนี่ย งามครับ อันนี้ก็ห้อยลิใบไปแล้ว แต่งกิ่งให้มันงาม ให้มันแตกยอด บ่ได้นิด บ่ได้ดองร่องเด็ดยอด ตรงนี้ให้มันแตกออกข้างครับ เด็ดดู จะเป็นยังไง สิแตกข้างบ่ ให้มันได้หลายๆ เดี๋ยวพามาเบิ่ง พามาติดตามมื้อหลังเด้อครับพี่น้อง อันทดลองเด็ดยอดครับ ได้ยังเรียนรู้ด้วยตนเอง เด็ดยอดทิ้งเลย ต้นนี้ต้นทดลองนะครับ ว่าสิเป็นแนวใด ให้ยอดมันแตกออกมาหลายๆ ครับ นี่ครับ ลองสิเด็ดทุกต้นครับ เอาไว้แต่ยอดทึ่งมัน ไปยึดทุกอัน เอาทุกอันครับ อันนี้ทดลองสักหนึ่งต้นก่อน โอเคครับต้นทดลอง นี่ครับ ปลูกคู่ ต้น ขมิ้น พร้าว ฮอลแลนด์ ต้นนี้ใส่ขาดปุ๋ยครับมองงามเลยนี่ เพียลงคักแต่ต้นนี้ สิเด็ดคือกันเลยวะ เธอได้เฮ็ดแล้วหมดรถครับพี่น้อง ไม่เสียเวลา เด็ดให้แตก อันนี้เดี๋ยวคะแนนนี้หน่อยเดี๋ยวผมสิเด็ดดีครับพี่น้อง นี่ให้มันอันใหญ่ก่อน เอาแค่นี้ก่อนขั้นทดลองครับ ให้แตกออกเป็นพุ่มดู เห็นหา ครับ ฟังนี่ครับ นี่ มะพร้าว4 เดือน5 เดือนครับ นี่ยังไม่ได้แต่งเด็ดไปเลย ไม่รอไม่ทดลองแล้วเอาเลย มันบ่เสียหายครับ เด็ดยอด เด็ดยอดออกครับ เด็ดยอดเดี๋ยวก็ เด็ดยอดนี้เราก็สเต็กออกคางนี่ครับคางออกคางออก เดี๋ยวเขาสเต็กคางมันนี่เขาก็สิเด็ดคางอีกครับเด็ดไปเรื่อยๆผมว่ามันก็คือสิเป็นแบบ ทรงพุ่มเลยป่ะนี่ มันก็จะได้ปริมาณหลายกว่าที่เขาปล่อยไว้ ให้มันไปแบบธรรมชาติครับ เด็ดให้มันแตกแขนงออกครับ อันนี้มาจากสมุทรปราการก้านแดงสมุทรปราการครับ แกมันเราใบ ก้านแดง ก้านแดงก้านแดงครับ มะพร้าวรุ่นเดียวกันครับ มาเบิ่งฟังหมดมานี่ฟังนี่ปลูกหลัง เจอฝนตกดูโพดบ่งาม เดี๋ยวเด็ดยอนดีกว่า ออกเลยครับ ในเมื่อมันเฮ็ดเราเฮ็ดเลย บ่ต้องเสียดาย มันบ่มีพิษบ่มีโทษหรอกครับ มันบ่เสียหายนำ มันมีแต่สิแตกกิ่งก้านออกมาหลายกว่าเก่า ในความคิดผมนะ ตรงนี้บ่ทันเห็นทิศ เหลือหกต้น อันนี้ก็ต้นหมากเตี้ย หดน้ำเพิ่งมาพ่นดินครับ นี่ผมก็สิเด็ดคือกันครับ เด็ดยอด หักยอดทิ้งเลยครับพี่น้อง เพิ่มปริมาณยอดให้เขาครับ แขนงให้เขา ให้ใบได้ใบหลายๆ พี่น้อง ว่าง่ายๆ เถอะ มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ต้นน้อย ปลูกได้ 2-3 เดือน ไปหอดได้หรอ อันนี้ก็กล้วย กล้วยแดง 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 หกอยู่ครับ ตรงนี้รกมากเลย นี่ครับ นี่ 2-3 เดือนครับ ปลูกตอนฝนตกนะ เอามาต้นคืบหนึ่งครับ ก็ได้เอาต้นใหญ่มาต้นน้อยนิดเดียว ว่าสิเด็ดกิ่งก็บ่ เดี๋ยวไว้ก่อนครับ มะละกอมางามเลย นี่ก็ต้นข่า กำลังแต่งกิ่งให้สวยงามด้วยพี่น้อง ครับ กิ่งคู่กัน ไม่ได้ฉีดยา ปล่อยธรรมชาติเลยครับ ข่าคือ ดูฝั่งนี้ก่อน สูงแล้ว อันนี้สั่งซื้อมาต้นละ 10 บาทนะครับ ฝั่งนู้นสั่งซื้อต้นละ 100 ไปมาไหนมาไหนเลย กล้วยเพาะเนื้อเยื่อ อันนี้คาวาโดอะคาวาโดโอ้โหแตกแล้วสวยงามแล้วครับ อัปเดต ตอนที่ผมมาที่ข้างนู้นยังไม่โตขนาดนี้ครับอันนี้ก็เริ่มแตกเริ่มเขียวเดี๋ยว เอาให้เขาให้หญ้าตรงนี้เขาคลุมดินเดี๋ยวก่อนครับ หญ้าลูกนี่แหละไว้คลุมดิน คลุมดินตรงไหนเราทำแปลงผักก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง นี่ผมเด็ดไปแล้ว ยอดครับ อันนี้ฝั่งนี้มัน สวยงาม นี่เด็ดยอดตรงนี้ครับ มันมีกิ่งที่ผมเด็ดแล้วมันแตกขึ้นมาตรงอีกกิ่งหนึ่งครับมันก็เลย ออกมาเยอะ แตกน้อยๆเลย หญ้าลูกนี้แล้วครับไว้คลุมดินไว้ก่อน เดี๋ยวให้มันแรงให้มีฟางก่อนครับค่อยเปลี่ยน กล้วยหอมทองครับ แล้วก็ อันนี้ต้นไอศครีมนะครับนี่ต้นไอศครีมพี่น้อง ซื้อมาสองต้นตายต้นหนึ่งครับ ซื้อมาหนึ่งต้นตายต้นหนึ่งสั่งทาง Facebook มาจากทางสกลนคร ฝักมันจะออกมา ทานแล้วเหมือนไอศครีมนะครับ มะละกอ แขกดำ แขกดำฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ แถบนี้ มันก็เด็ดไปแล้ว มี3 เดือนนะครับปลูกมาตอน ฝนตก ชุบ นี่มะพร้าว ปลูกก่อนนี่ก็ประมาณ3 เดือนกันปลูกกันคนละวันนะครับ กิ่งเยอะแต่ออกมากำลังออกครับ อันนี้ผมพรวนผมจะทำแปลงผักพี่น้องเอ้ย ถางหญ้าออกก่อนแปลงผัก แปลงครับ นี่ก็กล้วยหอมทองก็ ปลูกเมื่อตอน กลางพรรษาครับ ก็เลยเอามาออกพรรษาก็มาเคาะแล้ว บอกว่าปลูกกล้วยกลางพรรษาจะไม่สวยจะไม่งาม จะไม่มีลูก ผมจะพาไปดูต้นที่ผมปลูกเมื่อ ปีที่แล้วนะครับว่า มันจริงอย่างที่เขาว่าแต่ต้นนี้ผมเอาไม้มาเคาะบอกเขาแล้วตอนออกพรรษานะครับ เคาะหมดแล้วพวกไอ้ไหนที่ปลูกกลางพรรษาเนี่ย ทั้งหลายแต่เลยแถวนี้เราทั้งหมดเลยครับชุดนี้ เคาะไปแล้ว ผมพาไปดูเพื่อนไปดู ต้นกล้วย ปลูกกลางพรรษาปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้ว เป็นยังไง ยังไม่ได้กินเครือสักลูกเลยครับ ยังไม่ตกเครือสัก อะไร สักเครือเลย ขาด้วยพี่น้อง เนี่ยคาวโดนี่ มาพร้อมกันกับต้นนู้นครับไม่สวย ต้นนี้ครับ ปลูกกลางพรรษานี่2 ปีที่แล้วครับ บ่มีหน่วย พันปากช่อง50ครับ มีแต่ลูกครับ ผมตัดถึงมันบ่ได้หน่วยบ่งามเลย ออกพรรษาแล้วเด้อออกพรรษาแล้วบ่ได้บอกไหม งามงามงาม อันนี้ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ เห็นผู้แถวผู้ทอมผ้าเห็ดดอก อันนี้ก็ รุ่นเดียวกันครับ ที่สวยๆเมื่อกี้นะครับนี่บ่อปลา พวกแม่พันธุ์ปลาพวกปลาสลิด ปลาสวายปลากา ปลาใน อยู่ในนี้ครับ ปลากด พวกแม่พันธุ์ที่จับจากบ่อใหญ่ฝั่งต้นมะพร้าวต้นนู้นนะครับ มาลงบ่อนี้ บ่อเดี๋ยวพาไปดูบ่อใหญ่ นี่รุ่นเดียวกัน การเด่น นี่ก็บ่อใหญ่นะครับ บ่อใหญ่ตอนนี้ก็ยังเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ลงอยู่นะครับ น้ำเนี่ยลงนี้ ให้น้ำฝั่งนี้สูงกว่าฝั่งนี้แล้วก็จะไหลลงบ่อนี้ แล้วบ่อนี้ก็จะไหลลงไปบ่อนู่นนะครับ เนี่ยตอนนี้น้ำเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วผมเปิดไว้ 4-5 วันแล้วครับ ยกคันข้างนี้ให้มันสูง หน้าแล้งก็ มีน้ำตลอดน้ำใช้ตลอดนะครับ ส่วนฝั่ง ทุ่งนาตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว ผมก็ปล่อยแห้งแล้ว น้ำเหลือน้อยเหลือนิดเดียวครับข้าวไม่สวย ไม่ได้หวานนะครับ ปีนี้เพราะรถไถเขาไม่ลงให้ อันนี้ก็ดำแซมก็ไม่ขึ้น ไม่สวยดำแซมซื้อกล้ามา100 มัดดำก็ไม่ขึ้นครับ อันนี้อาศัยข้าวลูกข้าวเก่านะครับ ที่เกิด ที่อยู่ในนาแปลงนี้ส่วนมากคือเป็น ลูกข้าวของปีที่แล้ว นะครับน้ำเริ่มแห้งหมดแล้วครับข้างล่างแห้งหมดแล้ว ปล่อยน้ำไม่แห้ง ข้าวไม่สวยครับ ไม่ได้ข้าวหรอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับมะพร้าวก็ว่างามมาครับนี่ปลูก2 เดือนกว่าแล้วนี่ หมดตอนพรรษาคือกันนะครับแท่นี้มะพร้าวรุ่นเดียวกันครับ ปลูกก้อนกัน บ่จักมือครับ บ่งามแต่สีได้ใส่ปุ๋ยครับได้พ่นดิน ลูกมันได้น้ำหลายเกินไปมั้ง หอมทองก็บ่ห้าม น้ำฝั่งนี้ก็มาจากนี่ครับไหลลงมานี่ครับ น้ำก็สิไหลลงมาพี่ ไหลออกจากท่อตรงนี้ครับผมวางท่อไว้ ใส่ข้องอไว้ น้ำลงมานี่ครับ บ่อนี้ก็เริ่มคุ้นแล้ว บ่อนี้มันจะมีพวก ปล่อยหอยขมไว้นะครับ หอยขมหอยหน้าเฮานะครับผมซื้อพันธุ์มาจาก พุ่นแหละทางสงขลาทางภาคใต้แล้วครับ แม่พันธุ์บางอย่างไง บ่เห็นแม่พันธุ์มือนี้เมื่อก่อนเห็นอยู่ครับมันขึ้นมา มันเห็นไข่เชอรี่ปนมานำมาจากทางใดบุครับ น้องอันนี้มันจะมีปลา สามอย่างครับบ่อนี่ จาระเม็ด ปลาแรดปลานิล ปลานิลพระเทพนะครับพันพระเทพตอนนี้ซื้อว่าใหญ่แล้วครับฟ้ามือเหรอ เลี้ยงผสมผสานระหว่างอาหารกับ นี่ครับพวก ผักบุ้งแถวนี้แหละครับที่ผมถอนให้ผักบุ้งเก่าเหลือเต็มอยู่ครับ มีเขามีหยังในใส่ให้มันเขากินไปหญ้า ผักบุ้งครับนี่ ครับ น้ำนี่ก็จะได้เอาไว้ล่อเลี้ยงช่วงหน้าแล้งนะครับ เลี้ยงพวกต้นไม้รอบสระนี่หน้าแล้ง โดยที่ว่าเราไม่ขาดน้ำ ถ้าล้นก็สิออกมาทางพีครับพี่น้อง ล้นก็จะออกมาฝั่งนี้ เนี่ยผมปิดไว้ครับ อันนี้ผมปิดรูไว้ นี่หญ้านี้ผมปิดรูไว้ครับนี่ ปิดรูไว้ น้ำก็จะออกนี่ ครับ เนี่ยก็จะออกลงนี่ลงไปนู่นครับ ก็เราเลี้ยงต้นไม้ริมฝั่งนี้นะครับ ต้นยางนาหน้าแล้งเดี๋ยวผมจะเอาข้องอมาใส่ครับเพราะว่าให้ระดับน้ำฝั่งนี้ให้เหลือสูง สักหน่อย มันถึงจะเพียงพอในการที่จะไว้รดผักรดอะไรนะครับ วันนี้เราก็เอาอาศัยว่าน้ำล้น เป็นท่อนๆไหลลงมามันก็หน้าแล้งมันก็ซึมหายไปหมดพอดีแล้วครับ มันคงไม่ค้าง ต้นไม้แถวนี้ก็จะได้รับความชุ่มชื้นตลอดทั้งปีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยครับช่อง กวนกวยสุรินทร์นะครับ อันนี้ผมพื้นที่ที่ผมให้อยู่นี่คือ บ้านสกลตำบลบุรีศรี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่